In the morning when the sun starts to rise, so mama, don't stress your mind. We're gonna be alright. Dry those eyes.
สวัสดีครับท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆไม่เพียงน้องนักเรียนช่างตัดผม นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพามาดูวิธีการตัด เปิดข้างรองทรงสูงนะครับหรือว่าทรงอันเดอร์คัตกันนะครับ สำหรับหัวนี้นะครับลูกค้าไม่ได้ต้องการที่จะให้เราตัดสั้นจนเกินไปนะครับลูกค้าต้องการให้เราใช้เบอร์2นะครับเราก็จะทำงานตามที่ลูกค้าต้องการตามที่ลูกค้าสั่ง นะครับสำหรับการขึ้นทรงด้วยเบอร์2นะครับความหนาหรือว่าความสั้นนะครับมันก็อยู่ที่ลักษณะศีรษะหรือว่าลักษณะเส้นผมของลูกค้าเหมือนกันนะครับถ้าลูกค้าผมที่ห่างนะครับผมที่บางถึงเราจะใช้เบอร์2มันก็จะดูสั้นดูบางบางท่านก็อาจจะเห็นหนังศีรษะแต่ถ้าลูกค้าที่ผมหนานะครับมันก็จะดูไม่สั้นเท่าไหร่ นะครับอันนี้ก็อยู่ที่ลักษณะศีรษะลูกค้านะครับเราก็จะ ทำตามที่ลูกค้าต้องการนะครับเนี่ยฮะหลังจากที่เราขึ้นทรงด้วยฟันรองเสร็จนะครับเราก็มาไล่เก็บขอบผมด้านบนให้มันเชื่อมกันนะครับให้มันดูกลมกลืนให้มันดูสวย นะครับ สำหรับหัวลูกค้าท่านนี้นะครับ ถึงเราจะใช้เบอร์2นะครับในการขึ้นทรง แต่น้องๆสังเกตดูว่าท้ายทอยลูกค้าผมก็จะดูหนากว่าด้านข้างนะครับตรงขมับนะฮะสังเกตดูว่า ท้ายทอยก็จะดูหนาดูดำนะครับไม่ได้สั้นจนเกินไปนะครับด้วยลักษณะเส้นผมที่ไม่ได้บางหรือว่าไม่ได้ห่างมากนะครับการขึ้นทรงด้วยฟันรองเบอร์2นะครับเราก็มาเก็บงานเก็บรายละเอียดอยู่ดีนะครับเพื่อให้มันเชื่อมกันเพื่อให้มันดูกลมกลืนอันนี้ก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับสำหรับน้องๆนักเรียนช่างตัดผมนะครับเวลาลูกค้าสั่งว่าลองทรงเบอร์นู่นเบอร์นี้นะครับแต่เราก็ต้องมาไล่เก็บงานเราต้องเข้าใจว่าเราจะเก็บตรงไหนให้มันสวยนะครับให้มันดูนวลให้มันดูเนียนที่สุดนะครับ หลังจากที่เราเก็บงานเสร็จนะครับ ผมก็จะมาซอยผมด้านบนนะครับให้ลูกค้า ซึ่งลูกค้าท่านนี้ไม่ต้องการที่จะสั้นมากนะครับ ด้านหน้านะครับ แค่ไม่ให้มันลงไปแยงตานะครับ เราก็จะไล่ให้มันสั้นลงนิดหน่อย ส่วนด้านข้างนะครับ ผมก็จะเปิดให้เห็นรอยที่เราตัดนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับ เราสามารถใช้ กรรไกรซอยซิกแซกก็ได้นะครับ แต่สำหรับผมแล้วผมก็จะใช้ฟันปลาในการซอยย้ำๆนะครับ เพื่อให้มันสั้นลงแล้วก็ ให้มันดูพลิ้วด้วยนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่เทคนิคของแต่ละคนนะครับ ก็ลองนำไปเป็นแนวทางกันดู นะฮะด้านหน้านะครับ ก็สังเกตดูว่าเราจะไล่แค่ปลายผมให้มันอยู่ระหว่างคิ้วนะครับ ไม่ให้ผมมันยาวลงไปแยงตาแค่นั้นเอง นะครับ นะฮะด้านข้างเราก็เปิดให้เห็นรอยที่เราตัดนะครับ ส่วนน้องๆอาจจะ คิดว่าทำไมไม่ถ่ายด้านขวามือลูกค้าให้ดูบ้างนะครับ เพราะว่า ผมทำเองถ่ายเอง เวลาเราถ่ายไปเนี่ยมันจะย้อนแสงนะครับ มันจะทำให้ ดูมืดๆไปหน่อย ก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายเยอะเท่าไหร่นะครับ เนี่ยหลังจากที่เราใช้ฟันปลาในการซอยซิกแซกแล้วนะครับ มันก็จะดูสั้นลงนะครับ ก็จะเห็นรอยที่เราตัดนะฮะ ก็จะดูสวยงามนะครับ นะแล้วก็เป่าทำความสะอาดนะครับ แล้วก็เช็คดูงานอีกรอบหนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะจบงาน ก่อนที่ผมจะจบงานทุกครั้งนะครับ ผมก็จะมาเช็คงานโดยการใช้แบตเตอรี่มาเกลานะครับ ตรงไหนที่มันดูกลางดูพองดูไม่สวยนะครับ เราก็จะมาเกลามาแต่งนะครับ ให้มันดูกลมกลืนที่สุดนะครับ ขอบผมด้านข้างนะครับ ถ้าเราดูด้วยสายตาแล้วมันยังดูหนา นะครับ หรือว่ายังดูไม่นวลเท่าไหร่นะครับ เราก็มาไล่เก็บนะครับ ขอบผมตรงท้ายทอยก็เหมือนกันนะครับ ถ้ามันดูทู่ๆ ดูไม่นวลไม่กลมกลืนนะครับ ให้มาเก็บให้มันดู slope ขึ้น แล้วมันจะดูสวยงามนะครับ อันนี้ก็ฝากน้องๆนักเรียนช่างตัดผม นะฮะ การไล่เก็บตรงท้ายทอยนะครับ เราควรที่จะระมัดระวังนะครับ เพราะว่าเราจะจบงานอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราทำผิดพลาดหรือว่าตกหวีนะครับ ทำให้เราต้องมาเก็บงานใหม่ ฉะนั้นเวลาเราทำงานเราควรใช้ความระมัดระวัง นะครับ ตรงไหนที่เรา คิดว่าเราใช้หวีเล็กไม่ถนัด เราก็ใช้หวีใหญ่ได้นะครับ อันนี้คนที่เขามีความชำนาญ คนที่เขา เข้าใจในอุปกรณ์นะครับ มันก็จะทำงานง่ายนะครับ เห็นไหมครับ ตรงขอบผมตรงท้ายทอยมันก็จะดูบางขึ้นนะครับ ดูไม่ทู่ ดูไม่หนาเกินไปนะครับ มันก็จะดู slope ขึ้นนะครับ ก็ ดูไว้เป็นแนวทางก็แล้วกันนะครับสำหรับน้องๆนักเรียนช่างตัดผมนะครับนำไปเป็นแนวทางในการฝึกในการทำงานกัน อยากให้น้องๆนะครับสังเกตดูเวลาผมวางหวีนะครับ ตรงไหนที่เราวางหวีไม่ถนัด เราควรที่จะพลิกนะครับ หาตำแหน่งให้มาถนัด หาตำแหน่งให้เราวางหวีวางแบตเตอรี่ได้ถนัดนะครับ เวลาเราเก็บงานนะครับ มันก็จะดูง่ายดูคล่องดูสวยงามนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะวางท่าเดียว เราจะยืนตำแหน่งเดียวนะครับ เราควรที่จะหามุมหาตำแหน่งให้มันวางหวีหรือว่าวางแบตเตอรี่ได้ถนัดนะครับ เราจะได้ทำงานแบบง่ายๆนะครับ อันนี้ก็ฝากน้องๆไว้เป็นแนวทางก็แล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาติดตามชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กัน นะครับยังไงก็หวังว่า แต่ละคลิปที่ผมทำออกมาจะเป็นประโยชน์กับน้องๆนักเรียนช่างตัดผมนะครับถ้าเจอลักษณะทรงแบบนี้ลักษณะศีรษะแบบนี้นะครับเราเก็บงานประมาณนี้เราก็พอได้นะครับก็ถือว่าสวยงามนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่างดิษฐ์ด้วยนะครับ นี่ครับหลังจากที่เก็บงานเสร็จก็จะได้ประมาณนี้นะครับก็ถือว่าสวยงามตามลักษณะศีรษะลูกค้า เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ